สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแจนอีกแล้วนะคะ จากช่อง Jan Station ฮัลโหล อเมริกาค่ะ วันนี้นะคะก็มาในลุคแบบหัวเปิงๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งสระผมเสร็จนะคะ ก็คือวันนี้แจนก็อยากจะมารีวิวเจ้าเครื่องเป่าผมนะคะของ Dyson ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแจนได้มาตั้งแต่ตอนช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ลองใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันโอเคมันดีสมคำล่ำลืออย่างที่คนอื่นนะคะรีวิวมาก่อน แล้วก็เราก็เลยอยากจะลองทำคลิปนี้บ้างนะคะ จริงๆแล้วนะคะเครื่อง Dyson ที่แจนได้มานี่คือเป็นตัว Dyson Wrap นะคะก็คือเป็นตัวเครื่องม้วนผมนะคะ แต่ในอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยมันจะมีตัวเป่าผมมาให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาทำความรู้จักเจ้า Dyson Airwrap ตัวนี้กันก่อนนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เจ้ารุ่นนี้นะคะชื่อว่า Limited Edition นะคะ สี Vinca Blue Rose นะคะ คือมันเป็นสีที่แจนชอบมากแล้วบังเอิญมาได้อันนี้คือแบบถูกใจสุดๆค่ะ มาดูตัวแรกกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือ Round Volumizing Brush นะคะ ก็จะเป็นแปรงลักษณะกลมๆนะคะ เราก็จะเอามาไว้ม้วนผมนะคะ ต่อไปก็จะเป็น Soft Smoothing Brush ส่วนอีกอันนึงก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ เขาเรียกว่า Firm Smoothing Brush ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Coanda Smoothing Dryer นั่นเองค่ะ เป็นตัวเป่าผมค่ะ สามารถที่จะหมุนทิศทางลมได้อย่างแบบสะดวกสบายเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว dryer นะคะ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิด แล้วก็มีปุ่มควบคุมความร้อนแล้วก็แรงลมนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ไม่ยากเลย แค่เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์ใช้ได้เลย ไม่มีซับซ้อนค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็น Air Wrap Barrel นั่นเองค่ะ ก็คือที่ม้วนผมนั่นเอง ก็จะมี 2 ขนาดนะคะ อันใหญ่จะขนาด 40 mm ส่วนอันเล็กนะคะก็จะ 30 mm ค่ะ สามารถหมุนปรับทิศทางลมได้ แล้วก็จะมีถุงผ้านะคะสำหรับพกพาได้แบบสะดวกสบายเลยค่ะ ถุงก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ เปิดเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะมี 3 ชั้นด้วยกัน ก็จะมีรูปในแต่ละช่องนะคะ ให้เราเก็บอุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องเลยค่ะ ผ้านุ่มมาก ก็รู้จักหน้าตากันคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวไปทดลองใช้งานกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็แจนจะขอลง น้ำมันใส่ผมนะคะ ตัวนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะบำรุงผมให้มันนุ่มนะคะ หลังจากที่เราเป่าเสร็จเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะ แจนไม่รู้ว่าจริงๆว่ามันออกเสียงว่าอะไรนะทุกคน แต่ว่ามันน่าจะชื่อเคราสแตต ของฝรั่งเศสนะคะ แจนไม่รู้ว่าจะออกเสียงถูกหรือเปล่า แต่ถ้าใครรู้นะคะ ช่วยเม้นต์มาบอกข้างล่างหน่อยนะคะ ว่าจริงๆแล้วควรออกเสียงยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา ใส่ผมกันเลยนะคะ เพราะว่าผมแจนเนี่ยเป็นผมที่ ทำสีผมแล้วก็ทำไฮไลท์นะคะ ก็เลย ผมค่อนข้างจะแห้งมากๆ แห้งแบบ แห้งแดงเหมือนกับว่าผมไปตากแดดมา <laughs> อยู่กลางแดดทำงานกลางแดดอะไรประมาณนั้นเลยอะ่ะ เพราะว่า 2-3 เดือนเนี่ยแจนก็จะ ต้องไปทำสีผมนะคะ เพื่อแบบ เพราะว่าผมจริงๆมันเป็นผมดำมากๆ แล้วผมดำกับแจนเนี่ยคือมันไม่เข้ากันทุกคน เคยไว้ผมดำหลายหลายรอบแล้วเพราะว่าไม่อยากจะต้องมาเสียตังค่าทำสีผมใช่ไหม ก็ทำสีปล่อยเป็นสีดำธรรมชาติ แล้วปรากฏว่าทุกคนพูดเหมือนกันว่าแจนหน้าดุมาก หน้าดุหน้าแบบมันไม่เข้ากับหน้าเลยอะเราก็เลยเอาจริงเหรอพอหลังจากนั้นเราก็เลยต้องแบบว่าทำสี แล้วตัวเราอะก็ชอบอยู่แล้วว่าทำสีผมแบบสว่างๆหน้าเราดูไบรท์ขึ้นใช่ไหม ไปค่ะเดี๋ยวเรามาเป่าผมกันเลยนะคะ นี่คือ ตัวเป่าผมนะคะที่มากับDyson Wrap นะคะ โอเค เสียงจะดังหน่อยนะคะ โอ้ แรงมากทุกคน
Joy of our, yeah. It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile.
ผมแห้งเกือบ 100% แล้วนะคะ ตอนนี้ คือสังเกตตรงนี้นะคะ ผมมันจะเป็น เหมือนมันมีวอลลุ่มอะค่ะทุกคน มันไม่ทำให้หัวเราลีบอะอันนี้คือแค่เฉพาะไอตัวเครื่องเป่า ตัวเป่าอย่างเดียวนะคะ ดูสิทุกคน ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเขาเป่าผม แจนใช้เวลาทั้งหมดในการเป่าผมนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ย5 นาทีเท่านั้นค่ะทุกคน 5 นาทีเท่านั้นค่ะคือผมแบบว่า แห้งแล้วอะ นี่คือแบบถ้าชอบแบบว่าเป็นแบบทรงธรรมชาตินะคะ ก็แบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าแจนจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ผมหยักศกนะคะ ไม่ได้เป็นคนผมตรง เพราะฉะนั้นเป่าปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นคลื่นๆลอนๆแบบนี้ดูเป็นธรรมชาติเลยค่ะ จริงๆแจนก็ชอบสไตล์นี้นะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวอื่นดูนะคะ ต่อไปนะคะแจนจะลองใช้หัวนี้ดูนะคะ ก็จะรีดผมให้ตรงมากขึ้นนะคะ แจนจะลองแบบว่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์แบบกิ๊บเกิบในการแบบว่าแบ่งผมนู่นนี่นั่นคือแบบเอาสะดวกเราเลยนะคะคือแบบว่า ทำอะไรแบบรีบๆเร่งๆแบบสไตล์แจนคือแบบเอาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูว่า มันจะออกมาเป็นยังไง เป็นไงคะทุกคน ผม เรียบขึ้นภายใน2นาทีต่อไปนะคะก็จะมาลองหัวนี้นะคะซึ่งหัวนี้แจนคิดว่ามันมีลักษณะคล้ายๆกับหัวที่แจนใช้อันเมื่อกี้นะคะก็คือแบบว่าทำให้ผมตรงขึ้นนะคะให้ smooth ขึ้นแต่อันนี้มันมีปุ่มตรงนี้คือแบบว่ามันช่วยทำให้แบบว่าเวลามันลูดลงไปบนหนังศีรษะเราใช่ไหมทุกคนมันก็จะ soft หน่อยแต่ตัวนี้มันไม่มีปุ่ม นูนๆแบบนี้นะคะเวลาที่แบบ หวีลงไปบนหนังศีรษะเรารู้สึกว่า มันสัมผัสถึงแรงกดที่มากกว่าแล้วมันรู้สึกแบบบางทีก็ถ้าอยากจะนวดศีรษะนะก็ใช้ตัวนี้เพราะว่าหัวมันก็ไม่ต่างกันเลยค่ะทุกคนในความคิดของแจนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหัวนี้นะคะก็จะเป็นเกลียวลอนๆเดี๋ยวใส่ลงไป มาถึง2ตัวสุดท้ายนี้นะคะก็จะเป็นแกนม้วนผมนะคะก็จะมี2ขนาดก็คือ ลอนใหญ่กับลอนเล็กนะคะก็ มี2แบบให้เลือกนะคะส่วนมากอะแจนจะชอบใช้อันนี้เพราะว่า มันลอนใหญ่เพราะว่าแจนไม่อยากให้มันแบบว่า ดูหยิกมากเกินไปอยากได้เป็นเวลาที่ หลังจากที่เราม้วนเสร็จแล้วเนี่ยพอสักพักเนี่ยถึงเวลามันคลายตัวมันจะดูเป็นธรรมชาติมันจะสวยมากเลยค่ะทุกคนสำหรับแกนม้วนผมตัวนี้นะคะก็จะมี เห็นเป็น ขีดๆตรงนี้ไหมคะก็คือเจ้าตัวนี้มันสามารถหมุนแรงลม ไปได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เดี๋ยวเรามา ลองกันก่อนเลยแจนจะหมุนไปทางไหนเนี่ย มันต้องมาทางนี้ เห็นไหมคะทุกคน คือ นี่ง่ายมากค่ะทุกคน เดี๋ยวแจนจะม้วนให้เสร็จจบไปเลยทีเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนจบ ทาดา เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เพื่อให้ผมมันอยู่ตัวนะคะ แจนก็จะอัดสเปรย์ลงไปนิดนึง เพื่อให้ลอนมันเกาะกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็สวยแล้ว ทาดา เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นผลลัพธ์ของเจ้าเครื่องม้วนผมไดซันนะคะ ทุกคนดูสิว่ามันเหมือนกับเราไปไดผมที่ร้าน แจนคิดว่ามันเหมือนมากเลยอะ ซึ่งเราทำเองที่บ้านง่ายๆนะคะ ถึงว่าทำไมเจ้าเครื่องนี้คนเขาถึงนิยมใช้นิยมซื้อมากๆ ซึ่งเจ้าเครื่องนี้เชื่อไหมว่าแจนตามหามา2ปีค่ะทุกคน ตั้งแต่โควิดเข้ามาใช่ไหม มันก็ทำให้ เจ้าเครื่องนี้อยู่ดีก็หายไปเลย แจนก็ตามหาช่วงนั้น ซึ่งของไม่มีเลยนะคะในอเมริกา ซึ่งหายากมากๆ จนมาปีที่แล้ว คริสต์มาสปีที่แล้ว แจนก็ตามหาแล้วอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมา แจนดีใจมากๆเลยที่แจนได้เจ้าตัวนี้มานะคะ สำหรับแจนนะคะ เจ้าเครื่องแรปผมไดซันตัวนี้นะคะ แจนให้ 10 คะแนนเต็มเลยทุกคน <laughs> เพราะอะไร แจนคิดว่าเจ้าเครื่องนี้นะคะ มันตอบโจทย์การใช้งานของแจนได้ดีมากๆเลย เพราะว่าแจนเป็นคนที่แบบว่า ไดผมม้วนผมอะไรคือแบบ ไม่เป็นอะทุกคน คือเจ้าเครื่องนี้มาถึงก็ทำไปตามเรื่องตามราว หมุนไปหมุนมาตามเรื่องตามราว แล้วดูผลลัพธ์ออกมาทุกคน เหมือนเราไปทำที่ร้านทำผมมาทุกคน มันแบบว่าคุ้มมากอะสำหรับราคานะคะ ราคาจริงๆอะค่อนข้างจะสูง แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาก็เป็นที่ประทับใจมากๆค่ะนะคะแจนคิดว่าราคาที่ไทยนะคะน่าจะประมาณ 22,000 บาทนะ เพราะที่เนี่ยก็ประมาณ 600 เหรียญ บวก tax นู่นนี่นั่นก็ประมาณ 650 US ดอลลาร์นะคะที่แจนซื้อมา เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบางคนนะคะ ที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อเจ้าเครื่อง Wrap Dyson ตัวนี้นะคะ ว่าจะเอาดีไม่เอาดีจะคุ้มหรือไม่คุ้ม ถ้าถามความรู้สึกของแจนนะคะ แจนคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กด Subscribe ให้แจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แจนได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ